ตั้งหลอดไฟนะครับ ของตัว Neta-V นะครับที่จะใช้เป็นขั้ว H7 เดี๋ยวขอตัวกล่องสินค้าหน่อย นี่นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมเรลดี้3550นะครับขั้ว H7 นะครับ ให้ถอดแหวนก่อนนะครับมันจะมีแหวนตัวหลอดนะครับให้เอาแหวนนี้นะครับ ใส่ล็อกเข้าไปในโคมแบบนี้ยัดเข้าไปในโคมแล้วก็กดตัวนี้ล็อกเข้าไปเลย สวัสดีครับผม MWP Autoparts นะครับผมก็คลิปนี้นะครับเราจะ แนะนำวิธีการติดตั้งหลอดไฟนะครับ ของตัว Neta-V นะครับที่จะใช้เป็นขั้ว H7 เดี๋ยวขอตัวกล่องสินค้าหน่อย นี่นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมเรลดี้3550นะครับขั้ว H7 นะครับ ก็เริ่มได้เลยครับผมก่อนอื่นเลยก็เปิดตัวฝาออกมาก่อนนะครับฝาครอบนะครับ
ถอดปลั๊ก
นี่นะครับผมถอดปลั๊กออกมานะครับ
ถอดปิ้นล็อก
ถอดปิ้นล็อกออกมาก่อนนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็คือให้ทางลูกค้าถอดตัวปริ้นล็อกนี้ออกมาก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าเนี่ย ไม่สามารถที่จะถอดโคมออกมาได้นะครับหรือว่า ไม่สามารถติดตั้งเองได้อันนี้ ถ้าลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่กทมหรือว่าปริมณฑลนะครับสามารถสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแล้วก็เข้ามาให้ทางร้านบริการติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวขั้วหลอดนะครับ
ถอดแหวน
ให้ถอดแหวนก่อนนะครับมันจะมีแหวนตัวหลอดนะครับให้เอาแหวนนี้นะครับ ใส่ล็อกเข้าไปในโคมแบบนี้ยัดเข้าไปในโคมแล้วก็กดตัวนี้ล็อกเข้าไปเลย นี่นะครับกดสปริงล็อกเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมพอกดสปริงล็อกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเอาหลอดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนให้เข้าล็อกแค่นั้นเลยนะครับ
แค่นี้จบแล้ว
แค่นี้คือจบเลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าโคมกันนะครับนี่นะครับเวลาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับผมตัวหลอดนะครับผมจะต้องตั้งฉากนะครับอันนี้ยังเป็นแนวนอนอยู่
ตั้งฉากไม่ได้นี่มันเป็นลูกแก้วมองไม่เห็น
อ๋อเป็นลูกแก้วตัวหลอดมันเป็นลูกแก้วนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้
นี่ตั้งให้เสร็จแล้ว
ในกรณีนี้คือการติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาตัวปลั๊กนี้นะครับไปต่อเข้ากับระบบจ่ายไฟของรถยนต์ได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็จะมาดูหน้างานการติดตั้งตัวโคมนะครับของ Neta-V นะครับ ที่เราถอดโคมมาใส่ LED เมื่อครู่นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทางคุณลูกค้าต้องใส่ตัวปลั๊กก่อนนะครับเอาปลั๊กมาต่อก่อน นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากต่อปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาโคมยึดเอาไว้อย่างเดิม คือจะบอกว่ารุ่นนี้ครับ Neta-V อะครับ ต้องบอกว่าต้องรื้อโคมออกมา ทำเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ ติดปัญหาเรื่องการติดตั้งสำหรับ Neta-V นะครับผม ก็ สามารถเข้ามาใช้บริการทางร้านเราได้นะครับ ค่าบริการติดตั้งเนี่ยอยู่ที่500 บาทนะครับ นี่นะครับเราก็เอาน็อตยึดไว้เหมือนเดิมเลย นี่นะครับ ก็พอยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับเราก็แค่ยึดกันชนให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งหลอดไฟ LED นะครับสำหรับ Neta-V นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ประกอบโคมไฟเข้าที่ตัวรถของ Neta-V เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ขั้ว H7 นะครับผม Rally 3550นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่นะครับ เปิดไฟเลย นี่นะครับผมเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นี่ครับคือความสว่างของไฟนะครับผมนี่นะครับ ความสว่าง แล้วก็ไม่แยงตาด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ mission complete ครับผมสำหรับ Neta-V นะครับติด LED Rally 350อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ